กราบสวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่เพจเจดาวเทียมครับ วันนี้มาแนะนำนะครับเป็นวิธีการดูครับว่าเหรียญหล่อเหล็กน้ำพี้เนี่ยพระสวยๆนะครับเป็นยังไงจะมาดูครับเหรียญที่เรามีนะครับตอนนี้เนี่ยว่าเข้าขั้นว่าสวยหรือยังนะครับ โดยวันนี้นะครับผมก็จะแนะนำไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนดูนะครับ เริ่มดูจากตรงไหนความสวยยังไงนะเรามารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
และที่อยู่ในมือผมตอนนี้คือเหรียญหล่อเหล็กน้ำพี้พิธีรวยทันใจ โดยเหรียญรุ่นนี้จะมีเนื้อที่ค่อนข้างดำนะครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ย เขาบอกว่าเกจิดังๆร่วมเสกมากมายเลย แถมยังมีทั้งหลวงปู่สวง และครูบาเที่ยงธรรมเข้าร่วมพิธีเสกด้วยครับสองเกจิท่านนี้เนี่ยเป็นพระอาจารย์ที่เก่งมากเลยนะครับ ถ้าทุกท่าน พอจะทราบประวัติเบื้องต้นนะ โดยเหรียญหล่อเหล็กน้ำพี้เนี่ย หลายๆท่านไม่รู้นะครับว่าการจะดูเหรียญหล่อเหล็กน้ำพี้ว่าพระสวยเป็นยังไงหนึ่งเนี่ยดูที่ขอบเหรียญก่อนเลย ขอบเหรียญจะต้องเต็มรุ่นนี้นะครับใช้ การหล่อเอานะครับ ต้องใช้การละลายเหล็กตัวเหล็กน้ำพี้นะครับโดยเหล็กน้ำพี้เนี่ยเขาว่ากันว่าเป็นเหล็กที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวอยู่แล้วนะครับอนุญาตลงกล้องให้ดูนิดหนึ่งนะครับ ผิวพรรณจะต้องเรียบตึง ไม่เป็นหลุมเป็นรู นะครับ เหล็กน้ำพี้เนี่ยจะเป็นเหล็กที่ใช้ความร้อนสูงมาก ว่ากันว่าถึงต้องใช้ความร้อนถึง 500 องศาเลยนะครับ ในการละลายเหล็กน้ำพี้ แล้วก็จะเทลงบล็อกไปนะครับ อาจจะทำให้เหล็กบางส่วนเนี่ยไม่ละลายหรือว่าอาจจะ ละลายไม่สนิทนะครับ ก็เลยเกิดเป็นหลุมเป็นบ่อขึ้นมานะครับ หนึ่งขั้นแรกเลยเราดูผิวพรรณก่อน ถ้าผิวพรรณแบบนี้ตึงแบบนี้โอเค มีหลุมนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหล็กที่ค่อนข้างสวยแล้ว นะครับ 2ก็คือดูเม็ดประคำนะครับ นี่ฮะ เม็ดประคำถ้าขึ้นเป็นเม็ด เป็นลูกแบบนี้นะครับ ก็แปลว่าค่อนข้างสวยคมชัดเลยทีเดียว ดูตัวหนังสือนะครับ ดูจานยันนะครับ หน้าหลังดูตัวหนังสือบางทีอาจจะยุบอาจจะหายไปบ้างนะครับ โอเค อันนี้ก็ยังเห็นชัดเจนเนาะ 3 ดูที่จมูกแล้วก็รอยย่นของหน้าผากหลวงปู่นะครับ ถ้าจมูกตึงแบบนี้เม็ดตาเห็นคมชัด รอยย่นตรงหน้าผากเห็นชัดเจนแบบนี้ ถือว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว นะครับ และ สุดท้ายนะครับ ก็ดูที่รอยจาน นี่ครับ 133 โดยจำนวนการสร้างของเหรียญรุ่นนี้ ถ้าเป็นเหล็กน้ำพี้จะมีอยู่ 399 เหรียญเท่านั้นนะครับ หายากมาก ด้านหลังก็จะจานเป็นยัน นะมะอะอุนะครับ จะจานตามนี้เลยนะครับ ตามลำดับเลย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
เอาละครับสำหรับท่านที่ได้ความรู้ในวันนี้นะครับยังไงก็รบกวนนะครับฝากกดไลค์เพจนะครับแล้วก็กดแชร์นะครับท่านที่ดูใน YouTube ยังไงก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับไว้มี เหรียญรุ่นไหนนะครับหรือว่าเป็นพระรุ่นไหนของหลวงปู่หมุนเนี่ยผมจะนำมาให้ดูอีกนะครับก็สามารถขอเข้ามาได้นะครับถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายไว้ให้ดูนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ